สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์ ในเดือนมกราคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ คนราศีสิงห์ ซึ่ง การพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับ เป็นการพยากรณ์เดือนมกราคม 2564 เป็นเดือนแรกของปีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ว่าจะมีการโคจรย้ายราศีอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้ให้แล้วสามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนมกราคม 2564 เดือนแรกของปีกันเลย ซึ่งโดยภาพรวมนะครับจะมีการโคจรย้ายราศี4ดวงนะครับ ก็กลางๆไม่มากไม่น้อยเนาะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมใหญ่ๆกันก่อนนะครับ ซึ่งไม่ได้โคจรในเดือนนี้นะ ก็คือดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับ มากลุ่มกันเป็นคู่เปลี่ยนแปลงในภพอริของคุณนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ต้องระมัดระวังนะครับให้ดี เพราะเนื่องจากว่าอริหมายถึงปัญหาและอุปสรรคนั่นเอง ได้ตำเกษตรอย่างเงี้ยแปลว่าเข้มแข็งแปลว่ามันต้องมีแน่ๆ และอยู่ในราศีดินต้นธาตุอย่างเงี้ยนะครับ หมายถึงว่า มาเร็วมาแรงนะ แต่เรื่องมันก็จบไปเป็นเรื่องๆนะครับ ไม่ได้แบบว่า อะไรมากมาย แต่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการโคจรช้า แปลว่า ยืดเยื้อยาวนานได้นะ ดังนั้นเนี่ยต้องมีสติให้ดี ดาวพฤหัสบดีกุมด้วยเนี่ยโชคดีหน่อยตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการบริหารจัดการและมาจากภพที่ดีด้วยนะครับ มาจากภพปุตตะ แปลว่าถ้าจัดการแล้วเนี่ย ผลที่ได้เนี่ยจะกลายเป็นว่าได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีนะครับ หรือจะได้ของที่ถูกใจ หมายความว่าบางทีมันจะเจอแนวทาง มันจะเจอสิ่งที่ดีในอนาคต แปลว่าแก้ได้นะครับไม่ต้อง กังวลมากมายนะครับ แต่ดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังเป็นนิดนะครับในรอบ 12 ปี ซึ่ง ปุตตะเนี่ยหมายถึงว่าการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆ การอะไรที่มันถูกใจพึงใจเนี่ยนะครับ มันมีน้อย ดังนั้นเนี่ยเราต้องเพิ่มเติมศักยภาพของเรานะครับ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้วิธีแก้นะ เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ได้ศักยภาพเพิ่มขึ้น แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วเราจัดการปัญหาได้มากขึ้น คือรู้มากแก้ได้มาก อะไรประมาณนี้ และรู้มากก็สามารถได้ประโยชน์จากมันได้มากด้วยนะครับ และดาวเสาร์เนี่ยจะตอบแทนในการลักษณะที่ ได้แบบยั่งยืนถาวร เพราะว่าแก้แล้วนะครับ การแก้ถึงจะสามารถอยู่อย่างยืดยาวถาวรได้นะครับ พระดาวเสาร์แปลว่าความคงทนยาวนาน แต่มันเป็นอริ แปลว่ามันมีปัญหาอุปสรรคก่อนนะครับ แต่ถ้าแก้แล้วจะยืดยาว จะอยู่ไปอย่างสถาพรอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับ อย่าไป ฟังอะไรที่มันไร้สาระจากที่อื่นๆมามากนะครับเพราะว่าเขาอาจจะทำนายไปอย่างเดียวแล้วก็จบแต่ไม่ได้บอกสาเหตุไม่ได้บอกวิธีการที่จะแก้นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีแก้อยู่ที่การเรียนรู้นะครับแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าชัวร์แปลว่าความอดทนนะครับ อดทนอดกลั้นอดออมเนี่ยดาวเสาร์นะครับที่ดีนะนี่คือวิธีการแก้และดาวเสาร์แปลว่าชัวร์หมายความว่าทำอะไรเนี่ยต้องให้มัน ปลอดภัย 100% นะครับอย่าไป อะไรที่มันไม่ชัวร์เนี่ยมันก็มักจะเสียหายตามมาเพราะอริมันกุมนั่นเองนะครับ แล้วอริเนี่ยมันเข้มแข็งมากกว่าสิ่งที่มันพึงใจดังนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับมันเป็นศัตรูที่ค่อนข้างจะ สมน้ำสมเนื้อกับตัวคุณนะเนื่องจากตัวคุณเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์นะครับดาวประจำตัวเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่า ตัวเรายิ่งใหญ่เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประธานแห่ง นพเคราะห์ต่างๆทั้งมวลเนี่ยนะครับคือดาวดวงเนี่ยโดดเด่นมากคำว่าโดดเด่นหมายความว่า เมื่อมีเพศภัยก็มักจะยิ่งใหญ่ตามตัวไปด้วยนะครับเพราะทำอะไรใหญ่ๆ คนสิงห์เนี่ยมักจะทำอะไรใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับใหญ่โตหรือไม่ก็ทำอะไรที่แบบว่าต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้อง เห็นหน้าเขาเรียกว่า เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนี่ยแหละมันเป็นลักษณะที่เมื่อเราทำใหญ่คิดใหญ่ทำใหญ่เนี่ย ความยิ่งใหญ่ก็จะตามมากลายเป็นว่าเมื่อมีปัญหาก็ปัญหาใหญ่ตามมาด้วยอันนี้เป็นเงาตามตัวเป็นสัจธรรมแห่งความจริงที่ เขาเรียกว่า common sense อะครับมันเป็นเรื่องอะไรที่เข้าใจได้อยู่แล้วเนาะว่าเราอยู่ตำแหน่งที่สูง เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยปัญหาเราก็ต้องแบกรับเยอะ ไอ้อริยะตัวเนี้ยมันแปลว่า สิ่งที่ต้องแบกรับโดยเฉพาะดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าการแบกรับเลยครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าปัญหาอุปสรรคอย่างเดียวหรอกมันแปลว่าการแบกภาระด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็เหนื่อยนะมันก็หนักนะแต่มันได้รับผลที่ดีเนื่องจากดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเนี่ยจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่ 14 มกราคม 2564 เข้าสู่ราศีมังกรคือกลางเดือนก่อนนะถึงจะเข้าราศีมังกรเนี่ยในภพอริ ตัวตนเนี่ยไปตกอริกลายเป็นว่าตนุอริเราจะสร้าง ปัญหานั้นได้แต่เราก็จะแก้ปัญหานั้นได้ด้วยนะครับด้วยการมีสติ ดาวพุธจะไปกุมนะครับ ดาวพุธเนี่ยกุมอยู่แล้วเนาะก็จะมาชุมนุมกันในภพอริดังนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคเยอะมากในเดือนนี้นะครับเตือนไว้ก่อนเลยแต่ไม่ต้องตกใจทุกอย่างแก้ได้เพราะดาวพุธอยู่ด้วยดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการ เขาเรียกว่ามีสติ หา เขาเรียกว่ารายละเอียดดีเทลให้ได้เยอะๆแล้วเราจะสามารถรอดได้จะหาทางรอดได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้อง หนึ่งละอย่าขาดสติ2ทำอะไรอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ คือมันเป็นจุลจักรด้วยนะหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันนะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องบุกบ่าฝ่าฟันแต่โชคดีไม่ต้องมากมากเพราะว่ามันมหาจักรคือใหญ่แต่จุลจักรเนี่ยแปลว่าน้อยลงหน่อยแปลว่าเราไม่เหนื่อยมากเกินไปนะครับแต่ว่ามันก็ต้อง เขาเรียกว่า ต้องใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับต้องทุ่มเทกับมันเพื่อให้มันสามารถผ่านพ้นไปได้ คือถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ยคุณจะได้ความยิ่งใหญ่และ สถาพรไปยาวนานอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแลกนะครับอย่าไปกังวลอย่าไปอะไรใส่ใจกับคำว่าอริมากมายนะครับคำว่าอริเนี่ยปัญหาเราเจออยู่ทุกวันแหละถูกไหม ใครทำงานแล้วมันไม่มีอริบ้างมันไม่มีปัญหาบ้างมันไม่มีหรอกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคนทุกคนเกิดมามีปัญหามีอุปสรรคที่ต้องแก้อยู่ทุกวี่ทุกวันแหละ แต่คุณก็เหมือนกันนะแต่ว่าปัญหาตัวนี้คือจะสร้างความยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตเพราะดาวเสาร์เป็นอริและได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่าเข้มแข็งในอนาคตและยืนยาวดังนั้นเนี่ยเรากำลังจะทำอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆนะครับ มีเกณฑ์ในลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยพอผ่านพ้นไปได้มันก็อยู่อย่างถาวรเราก็จะยกระดับฐานะของเรานะครับเหมือนมังกรนะครับที่ เป็นอะไรที่แบบว่า สูงใหญ่เลอค่าตัวเราก็ต้องการจุดนี้อยู่แล้วนะครับคนสิงห์เนี่ยนะครับชอบในเรื่องของความใหญ่ความโตความมีศักดิ์ศรีความได้หน้าได้ตาเนี่ยนะครับมันก็คือจุดนี้เองดังนั้นเนี่ยอริมากมาย จะเข้ามาทำให้เรานั้นยิ่งใหญ่ได้ดังนั้นเนี่ยก็ฟันฝ่าไปซะ ทุกอย่างมันต้องแลกครับมันไม่มีอะไรที่ได้ง่ายหรอกถูกไหมดังนั้นเนี่ย เราจะมีหน้ามีตาได้จะเด่นกว่าคนอื่นได้ก็คือต้องมีความรับผิดชอบที่มากกว่าคนอื่นนั่นเองมันเป็นเงาตามตัวเนาะอันนี้คือ common sense นะคุณต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนทีนี้เรามาดูดาวดวงแรกนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีคือดาวศุกร์จะเสิร์ชนะครับคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วเนื่องจาก เมื่อปลายปีที่แล้วคือ 2563 เนี่ยดาวศุกร์เดินไม่ทันคนอื่นเขา ในปีนี้ต้นปีจึงต้องวิ่งให้ทันคนอื่นเขา ในราศีธนูนะครับในวันที่ 6 มกราคม 2564 ซึ่งดาวศุกร์เข้าภพปุตตะนะครับ ปุตตะหมายถึงความพึงพอใจป่ะอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีความสุขนะเพราะดาวศุกร์หมายถึงความสุขด้วยนะครับก็ทำให้เรานั้นมีความสุขแต่มันอยู่ไม่ยั่งยืนเพราะดาวศุกร์เสิร์ชแปลว่าเดินอย่างรวดเร็วแปลว่าอยู่ในภพความสุขเนี่ยเสพไม่ทันบางทีนะมัน แป๊บๆแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันก็ผ่านไปดังนั้นเนี่ยเมื่อมันมีโอกาสที่มีความสุขรีบเสพให้มากๆพยายาม เขาเรียกว่าขยายความสุขนั้นให้มันมากๆนะครับเติมความสุขนั้นให้เต็มแล้วเราก็จะมีกำลังใจและ move on ต่อไปได้เนาะเพราะปัญหามันรออยู่นะเพราะดาวศุกร์จะเดินเข้าหาราศีมังกรเป็นภพอริอีกนะครับ ทีนี้ความสุขความ อันนี้มันก็จะเริ่มห่อเหี่ยวลงละแต่ว่ามันนำมาซึ่งความเจริญในอนาคตก็ช่างมันเถอะ มันจะเกิดอะไรก็ต้องเกิดเพราะสุดท้ายมันก็จะมีความสุขได้อยู่ดีนะครับเมื่อเข้าสู่ราศีกุมต่อไปเนาะทีนี้ ดาวศุกร์มาจากสาชะนะครับเมื่อเข้าสู่ภพอริเนี่ยแปลว่าระวังภัยจากสังคมนะครับและมันมาโอ้โห อีลุงตุงนางกันในราศีมังกรนะในวันที่30มกราคม2564เขาเรียกว่าชุมนุมกันนะครับหลายดวงมากๆเลยนะครับในภพอริดังนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งความ ดีความสนุกความสนุกสนานความเศร้าปนกันไปหมดนะครับเหมือนไบโพล่าเลยทีเดียวนะต้องระวังตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกคู่ดาวอีกนะครับดาวดวงที่3นะครับคือดาวพระเกศสุริยะจะโคจรย้ายราศีในราศีพิจิกในวันที่20มกราคม2564นะครับดาวพระเกศเนี่ย หมายถึง เซนส์ลางสังหรณ์หรือประสบการณ์ถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์คือประสบการณ์เมื่ออยู่ในราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนแบบมีเซนส์นะครับหมายถึงการมองการไกลการทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่างๆซึ่งราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในภพพันธุนะครับแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านดังนั้นเนี่ยคุณไปพยายามขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะครับจะเป็น สิ่งที่ทำให้เรานั้นสามารถผ่านอุปสรรคไปได้นะครับอะไรประมาณนี้ก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนะครับที่อยู่ที่บ้านนะ เพราะว่าพันธุแปลว่าที่บ้านครับ ต่อไปเรามาดูคู่ดาวมากมายที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้กันเลยนะครับ คู่แรกดาวอาทิตย์กับพุธที่ชุมนุมกันในราศีมังกรเนี่ยภพอริเนี่ย ดาวอาทิตย์พุธคือคู่วิชาการคือหมายถึงการเอาตัวรอดได้นะครับดังนั้นเนี่ยดาวพุธอยู่ตรงนี้ต่อให้คุณมีอุปสรรคมีปัญหาใดๆก็ตามขอแค่มีสติคุณจะสามารถแก้ไขได้แต่มันจะแก้ได้เร็วหรือได้ช้าอยู่ที่ประสบการณ์ดังนั้นผมถึงบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวแห่งการเรียนรู้เราต้องเรียนรู้ให้มากเรียนรู้มากแก้ได้มาก รู้มากก็มีประโยชน์กว่าเรามากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรียนรู้ต่อจากนี้ไป1ปีเต็มอย่างน้อยนะแต่ควรจะเรียนรู้ตลอดชีวิตยิ่งดีนะครับแต่ว่ามันได้ตำแหน่งอ่อนกำลังที่สุดในรอบ12ปีเป็นนิดนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้ให้มากๆเลยในปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นะ แล้วเราจะเอาตัวรอดได้ต่อไปดาวพุธกับเสาร์เนี่ยคู่โครงการ หมายความว่าเรามี โครงการระยะยาวแต่มีปัญหาเข้ามานะ แต่ว่ามันถ้าแก้ไขได้เนี่ยการเป็นโครงการระยะยาวของเราเนี่ยก็จะเดินหน้าต่อและไปสู่อะไรที่มันใหญ่ๆได้ด้วยนะครับหมายความว่า เราต้องการตำแหน่งที่สูง เราต้องการ ความรวย เราต้องการ ชื่อเสียงที่มากๆเราต้องการความโดดเด่นที่สุดในองค์กรอะไรแบบนี้ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยนี่คือการโครงการในระยะยาวแล้วเราจะสำเร็จได้แต่มันเข้าภพอริไงแปลว่ามันต้องจัดการก่อนมันต้องแก้ไขก่อนแต่ดาวพุธเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับและดาวเสาร์เนี่ยเป็นอริด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็จะแก้ได้นะครับมันจะเป็น คู่ดาวคู่สมพลหมายถึงการรวมพลังกันให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะดาวมันชุมนุมกันไงนะครับดึงทั้งภพดีภพเสียเรื่องราวที่ดีที่เสียเนี่ยมารวมกันหมดเลย ดาวอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยคู่ธาตุไฟร้อนอกร้อนใจร้อนที่อยู่ไม่เป็นที่ดังนั้นเนี่ยพยายาม อยู่ไม่เป็นที่เนี่ยจะเป็นการแก้ดวงด้วยนะครับหมายความว่าไปเจอสิ่งใหม่ๆไม่ต้องเจอสิ่งซ้ำซากไม่งั้นมันจะเครียดมันจะกดดันจนแบบไมเกรนขึ้นอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟหมายถึงความยิ่งใหญ่ในอนาคตที่เราจะได้หรือตอนนี้เราก็จะได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมี power ในการทำมากๆแล้วก็อยู่ไม่เป็นที่มันจะเป็นการแก้ไขในดวงชะตาได้ด้วยนะครับ ก็โอเค มันก็ร้อนอกร้อนใจเนาะแต่ว่ามันก็นำมาซึ่งความยิ่งใหญ่แหละต่อไปดาว คู่สุดท้ายคือดาวอาทิตย์พฤหัสคือคู่มิตรใหญ่อันนี้แหละคู่ที่ดีที่สุดในวิชาโหราศาสตร์หมายถึงผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมนะครับหมายความว่า เราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะ เราทำมาทุกอย่างมาเนี่ยผู้ใหญ่จะคอยสนับสนุนผลักดันส่งเสริมทั้งดึงทั้งดันทั้งฉุดทั้ง ผลักเราขึ้นนะครับก็ทำให้เรานั้นผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับแต่มีข้อแม้อยู่ว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอ่อนกำลังในรอบ12 ปีเป็นนิดเนี่ยหมายถึง เราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งคนราศีสิงห์ทำได้ยากและ คือเจอมากับตัวนะครับคนราศีสิงห์เนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ย คือเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนที่ยึดเอาตัวเองเป็นหลักยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางก็ไม่แปลกเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความโดดเด่นและ ทำอะไรติดจะเอาแต่ ใจตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ชอบจะก้มหัวให้ใครแต่บอกไว้เลยว่าปีนี้คุณต้องก้มให้เพราะอะไรดาวพฤหัสบดีอ่ะมันอยู่ในภพเรือนอริเพราะว่าคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ในองค์กร ใน คือเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องเป็นอะไรที่อาวุโสกว่าเราทั้งหมดคือคนที่อายุมากกว่าเราทั้งหมดคือศัตรูเราทั้งหมดในปีนี้เลยนะครับตั้งแต่14พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปแต่ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็ช่วยเหลืออย่างเช่นดาวอาทิตย์เนี่ยเมื่อเข้ามาเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยเข้ามากลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็แปลว่า เรายอมถอย1ก้าวเขาก็จะถอย1ก้าวเพราะเขาเห็นเราไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเขาอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องยอมก้มให้เขาบ้างเพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่คนทุกคนพึงต้องมีโดยเฉพาะคนที่จะต้องยิ่งใหญ่ได้ถ้าคุณไปเชิดหน้า10องศาภาวนาคุณตกต่ำเขาก็กระทืบเท่านั้นแหละนะครับเขาก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไร สาปส่งไล่ส่งเลยดังนั้นเนี่ยคนทำดีย่อมได้ดีคนทำชั่วย่อมได้ชั่วอย่าลืมจุดนี้นะครับมันเป็นสัจธรรมแห่งความจริงอาจจะพูดแรงพูดตรงให้ยาแรงหน่อยนะครับคนราศีสิงห์เนี่ยเพราะว่าผมเข้าใจว่า ตนุรักของคุณเป็นดาวอาทิตย์มันแข็งมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องทำลายกำแพงตรงจุดนี้ให้ได้ คนที่จะได้ความดีตลอดกาลหรือคุณอยากได้ชื่อเสียงตลอดกาลคุณต้องรู้จักก้มให้คนอื่นบ้างที่ควรสมควรที่จะได้รับเกียรตินั้นประมาณนี้เรามีเกียรติก็จริงแต่คุณอย่าลืมว่าคนอื่นเขาก็มีเกียรติเหมือนกันไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวดังนั้นเนี่ยเมื่อเราก้มให้คนอื่น ผู้ที่มีอาวุโสผู้ที่ ให้คุณให้ประโยชน์กับเราเราต้องก้มนะครับเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์จากเขามาเหมือนกันนะครับเพราะเราไม่สามารถทำอะไรบนโลกใบนี้ได้เพียงลำพังเราต้องยืมมือคนอื่นเขาช่วยเหลือเพื่อให้เราโดดเด่นเพื่อให้เรา คือเราจะไม่ต้องเหนื่อยจนตายอ่ะถ้าไม่งั้นคุณต้องทำเองทั้งหมดนะครับแล้วคุณมีอีโก้มีหน้ามีตาเนี่ยคุณจะไปทำในสิ่งที่มันต้อยต่ำกว่าตัวเองไหมดังนั้นเนี่ยเราต้องยอมคนอื่นเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเป็นมือทำให้เราแทนนะครับเราต้องเข้าใจสัจธรรมแห่งความเป็นจริงนี้ก่อนนะครับ คนฉลาดต้องคิดให้เป็นต้องคิดให้ได้แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยแนะแนวให้แล้วอันนี้ไม่ได้เป็นการสั่งสอนนะครับแต่เป็นการแนะแนวให้ฟังเพราะบางคนอาจจะหลงลืมหรืออาจจะ เมื่อมีปัญหามันตกใจอ่ะมันคิดอะไรไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นผมเป็นผู้ชี้แนะก็จะชี้แนะในลักษณะนี้นะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าขอให้โชคดีกันทุกคนติดตามคำพยากรณ์ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ